เช้าวันนี้เราเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิตั้งแต่ตี 5:30นะครับ เพื่อเดินทางกับเที่ยวบิน TG676 เป็นเที่ยวบินเที่ยวกลางวันไปโตเกียวนาริตะนะครับ ลงรถที่ประตู1เลย เพราะวันนี้เราจะมาเช็คอินที่ First Class กัน โดยที่ฮุยเขาเดินทางในชั้น First Class นะครับ ส่วนเบียร์เดินทางในชั้น Business Class กรณีที่ผู้โดยสารเดินทางชั้น First Class จะสามารถนำผู้ติดตามเนี่ยไปด้วยได้ 1 คนนะครับ ตลอดการเดินทางเลยตั้งแต่เช็คอินเข้า Lounge boarding ไปจนถึงการรับกระเป๋านะครับ ตั้งแต่หน้าประตูจะมีพนักงานสูททองคอยยืนรอรับกระเป๋าของเราอยู่นะครับ สามารถแจ้งพนักงานสูททองได้เลยว่าเราเดินทางในชั้น First Class ของการบินไทย เขาก็จะเข็นกระเป๋ามาพร้อมกับพาเรามาที่เคาน์เตอร์เช็คอินครับ เมื่อเรามาที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยเราก็ยื่นพาสปอร์ตให้นะครับ เจ้าหน้าที่เช็คอินก็จะนำพาสปอร์ตของเราไปเช็คอิน แล้วก็มีการนำน้ำดื่มมาให้ระหว่างที่รอการเช็คอินด้วย เมื่อทำการเช็คอินเรียบร้อยเราจะได้รับ boarding pass นะครับ และก็พนักงานสูททองเนี่ยจะพาเราไปยังห้องเลาส์โดยที่เราจะสามารถผ่านจุดตรวจค้นสัมภาระ และจุดตรวจคนเข้าเมืองซึ่งอยู่ด้านหลังตรงเคาน์เตอร์เช็คอินนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อผ่านทั้ง 2 พิธีการเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีบันไดเลื่อนซึ่งลงตรงไปยังห้องเลาส์ของการบินไทยได้เลยนะครับ โดยน้องพนักงานสูททองเนี่ยจะพาเราไปยังห้องเลาส์ชั้น First Class ครับ เมื่อมาถึงห้องเลาส์ชั้น First Class แล้วจะมี Welcome Drink และก็น้ำเปล่ามาเสิร์ฟให้ รวมถึงเมนูอาหารที่เราต้องการจะสั่ง เขาก็จะเอามาให้เราที่โต๊ะนะครับ
น้ำอัญชัน ให้ดูบรรยากาศในห้องเรานะ เนื่องจากวันนี้ ผู้โดยสาร First Class มีแค่คนเดียวก็คือฮุยนั่นเองนะคะ แต่ว่าผู้โดยสาร First Class สามารถนำผู้ติดตามเข้ามาได้1คน เบียร์ก็เลยได้ตามเข้ามาด้วย ซึ่งวันนี้เบียร์นั่งในชั้น Business นะครับ เบียร์สั่งเป็น แซนด์วิชทูน่าเกี๊ยวกุ้ง อันนี้ <coughs> ถั่ว <coughs> เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เขาเอามาให้เป็น ของทานเล่น แล้วก็น้ำเปล่า ข้าวต้มปลา แล้วก็อันนี้อะไรนะ
French toast.
French toast เรากินข้าวอิ่มแล้วเราก็ย้ายเข้ามานั่งโซน ที่นั่งรอด้านในนะครับ ซึ่ง ผู้โดยสารเนี่ยมีน้อยมากนะ
เมื่อถึงเวลา boarding พนักงานต้อนรับภาคพื้นดินก็จะเดินมาหาเราที่โต๊ะนะครับ เพื่อเรียนเชิญเราไปขึ้นเครื่อง วันนี้เรา boarding จาก gate D2 นะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับห้องเลาส์เลย เดินไปไม่ไกลนะครับ เมื่อเรามาถึง gate เนี่ยผู้โดยสารส่วนใหญ่ขึ้นเครื่องกันเกือบหมดแล้ว สำหรับการขึ้นเครื่องบินนะครับ เราสามารถแจ้งพนักงานภาคพื้นดินตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยนะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะขึ้นเครื่องก่อนคนอื่น หรือว่าเราต้องการที่จะขึ้นเครื่องหลังคนอื่นครับ ซึ่งพนักงานภาคพื้นดินเขาก็จะคำนวณเวลานะครับ เพื่อที่จะมาพาเราเนี่ยจากห้องเลาส์ไปที่ gate ได้อย่างพอดีครับ
สวัสดีครับเรื่องอะไรครับ
สวัสดีครับ
11A ด้านนี้เลยครับ
สวัสดีครับ ขึ้นมานะครับบนที่นั่งก็จะมี อันนี้เป็นหมอนรอง น่าจะเป็นหมอนรองขานะ แล้วก็มีหมอนหนึ่งใบ มีผ้าห่มด้วย
เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวบินนี้นะคะ และอีกสักครู่เราตรวจความเรียบร้อยภายในห้องโดยสาร เพื่อความปลอดภัย กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รับส่งสัญญาณ กรุณาเปลี่ยนเป็น Flight Mode หรือปิดอุปกรณ์ดังกล่าวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาดูสิ่งที่การบินไทยมีให้สำหรับผู้โดยสารชั้น Business นะครับ จะมีหูฟังแบบ Noise Cancelling และก็ชุด Amenity ของ Jim Thompson หูฟังสำหรับใช้บนเครื่องเท่านั้นไม่ได้ให้กลับบ้านนะครับ ในกระเป๋าจิมทอมสันเนี่ยจะมีถุงเท้านะครับ ผ้าปิดตา hand cream ยาสีฟัน ลิปมัน น้ำมันหอมนะครับ แล้วก็earplug ที่ใส่รองเท้านะครับ แล้วก็แปรงสีฟันนะ ลูกเรือจะเดินมาถามว่าต้องการรับอาหารอะไรบ้าง ก็คือเขาจะเอาเมนูมาเสนอให้เราดูนั่นแหละครับ แล้วเขาก็จะจดไปตั้งแต่ก่อนเครื่องขึ้นนะครับ และเราสามารถสั่งอาหารได้ล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับเครื่องที่ออกจากกรุงเทพสุวรรณภูมินะ เบียร์สั่งน้ำเปล่ากับชาเย็นการบินไทยมานะครับ สั่งไว้ตั้งแต่ก่อนที่เครื่องจะ take off พอเครื่องขึ้นแล้วสัญญาณรัดเข็มขัดดับเนี่ยก็จะมีการนำน้ำมาเสิร์ฟให้ก่อน ระหว่างที่รอมื้ออาหารที่จะเสิร์ฟตามมาหลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าจอกันสักหน่อยนะ หน้าจอมีขนาดใหญ่นะ touch screen กดง่ายมาก แล้วก็มีรีโมทอยู่ทางด้านข้างด้านขวานะ ตรงด้านขวาเนี่ยจะมีปลั๊กสำหรับเสียบชาร์จอุปกรณ์ด้วย แล้วก็มีช่องเก็บของขนาดเล็กให้อยู่ข้างๆกับปลั๊กนะครับ ส่วนคอนโซลสำหรับปรับที่นั่งปรับเก้าอี้ให้เป็นแบบนอนหรือแบบเอนเนี่ย ก็จะอยู่ทางด้านข้างทางด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ และมีช่องเก็บนิตยสาร เอกสารต่างๆ รวมถึงแคตตาล็อกดิวตี้ฟรีอยู่ตรงช่องเก็บตรงทางเดินเข้าออกของเก้าอี้นะครับ พอดีเสียงในเครื่องเนี่ยมันดังไฟล์ที่เบียร์อัดมาเสียงไม่ชัดเดี๋ยวเบียร์พากเอานะครับ มีการประกาศจากลูกเรือนะครับว่าสำหรับผู้โดยสารทุกชั้นโดยสารเลยนะ ให้ระวังการโจรกรรมบนเครื่องบิน ก็คือจะมีผู้โดยสารเนี่ยที่ขึ้นมาแล้วก็มาค้นช่องเก็บของเหนือศีรษะนะครับ บางทีผู้โดยสารหลับอยู่ ก็จะมีคนเนี่ยมาแอบขโมยของไป แล้วก็พวกนี้ทำงานกันเป็นทีมนะ ในเครื่องลำหนึ่งเนี่ยบางทีขึ้นมาหลายคนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะ ขึ้นมาขโมยของบนเครื่อง เพราะฉะนั้นเวลาจะลุกเดินไปไหนเนี่ยของมีค่านะครับ ให้เอาไปด้วยติดตัวไว้ด้วย แล้วก็ของมีค่าเงินกระเป๋าสตางค์นะครับ มือถือเก็บไว้กับตัวเวลาที่นอนหลับนะครับ ระบบความบันเทิงบนเที่ยวบิน มีหนัง มีรายการทีวี มีเพลงให้ฟัง มีเกมให้เล่น หนังเนี่ยมีความหลากหลายมากพอสมควรเลยสำหรับการเดินทางในเที่ยวบินระยะประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าเลือกดูได้สักเรื่องหนึ่งนะ ยังไงก็ได้ดูจนจบ 1 เรื่องนะครับ
ส่วนปุ่มที่เสีย
ส่วนช่องเสียบหูฟังจะอยู่ทางด้านขวามือด้านข้างๆนี้นะครับ ถ้าใครเบื่อไม่รู้จะดูหนังเรื่องอะไรเลือกหนังไม่ถูกเลยเนี่ย หนังเยอะก็เลือกไม่ถูกนะ มาเปิดดูข้อมูลการเดินทางข้อมูลของเที่ยวบินนี้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีแผนที่ และบอกว่าตอนนี้เราบินถึงไหนแล้ว เราบินด้วยความสูงเท่าไหร่ แล้วก็อีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย จะบินไปถึงจุดหมายปลายทาง
แบบอัตโนมัติ เลื่อนดูก็ได้หรือว่าดูภาพ
และในที่สุดนะครับ อาหารมื้อหลักของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะ เป็นชุดเบนโตะแบบญี่ปุ่นนะครับ นี่มีปลาหิมะนะ มีข้าว แล้วก็มีกล่องเบนโตะมาให้ ซึ่งภายในกล่องเบนโตะก็จะมีไข่หวาน มีไข่ตุ๋น มีสลัด แล้วก็มีผลไม้ให้ มีซุปมิโซะ แล้วก็มีชาเขียวร้อนมาให้พร้อมกันในชุดด้วยนะ หลังจากที่เสิร์ฟอาหารมื้อหลักจบนะครับ ก็มีการปิดไฟนะ ให้ผู้โดยสารได้พักผ่อนตามอัธยาศัย ถ้าเกิดใครจะดูหนังก็ดูต่อไปได้นะครับ ใครจะอ่านหนังสือก็มีไฟสำหรับอ่านหนังสือให้นะ แต่ในเคบินเนี่ยปิดหน้าต่างมืดแบบนี้เลยนะครับ ก่อนเครื่องลงเนี่ยการบินไทยมีการเสิร์ฟของว่างให้ด้วย เป็นกุ้งพันเบคอนนะ มาแบบนี้เลย อาหารอร่อยหมดทุกอย่างเลยนะ อาหารที่ออกจากครัวการบินไทยที่กรุงเทพเนี่ยฝีมือสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีผิดหวังเลย เที่ยวบิน TG676 ในวันนี้ที่เบียร์ขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาในการเดินทาง 5 ชั่วโมง 40 นาที หลังจากเก็บอาหารว่างก็จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อนำเครื่องลงสู่ท่าอากาศยานนาริตะแล้วนะครับ สรุปเที่ยวบินนี้ตั้งแต่การเช็คอินสะดวกสบายมาก จุดตรวจค้นสัมภาระไม่ค่อยมีคิว ผ่านตม.สะดวกโยธิน ห้องเลาส์ไม่ค่อยมีคน boarding ก็สะดวกสบาย อาหารบนเครื่องอร่อยยอดเยี่ยม ลงเครื่องมาไม่มีบริการอะไรเพิ่มเติมนะครับ คือไม่มีพนักงานมารับคุณหน้าเครื่องนะ คุณเดินไปที่ขาเข้าด้วยตัวเอง กระเป๋ามาถึงสายพานใบแรกเลยครับ การที่เราได้ลงเครื่องก่อนแล้วก็เดินไปถึงที่ตม.ก่อน ได้รับกระเป๋าก่อนทำให้เราผ่านศุลกากรได้ไว เราก็ออกมายังด้านนอกถึงญี่ปุ่นได้โดยเร็วนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเบียร์จะแนะนำรถไฟเข้าเมืองจากนาริตะไปโตเกียวให้สักเล็กน้อยนะ รถไฟเข้าเมืองจากนาริตะเข้ามายังโตเกียวเนี่ยมีผู้บริการทั้งหมด 2 รายด้วยกันก็คือ JR East และ KC โดยที่ทั้ง 2 เจ้าเนี่ยจะมีทั้งรถเร็วแล้วก็รถด่วนสำหรับ JR รถด่วนก็คือนาริตะเอ็กซ์เพรสนะครับหน้าตาของรถด่วนของ JR จะเป็นแบบนี้นะ สำหรับรถเร็วของ JR นะครับจะเป็นรถเร็วโยโกสุกะโซบุไลน์หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสีน้ำเงินแบบนี้นะ มาดูรถด่วนของฟาก KC กันบ้างนะครับสำหรับ KC จะมี KC Skyliner หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ และสุดท้ายจะเป็นรถเร็วของทาง KC ซึ่งจะไปที่อุเอโนะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ